ตอนนี้ก็ทรงอีหลากลับบานด้วยครับพี่น้องทรงอีหลากลับบานแ้่กับสิสเกตบ้านผมก็อยู่สิสเกิบี้กันนะ

ทางปลอดภัยครับตาควกันไอร้องแม่ไอร้องก่อนทำไงก็ให้นู้นะไใเยอะมากไเยอะมากงแล้วไม่อย่าร้องเไงแล้วอาไงแล้วคนนึ่งอาไงแล้ว

ไปบ่ไปบ่เป็นยังไงเฮาเดี๋ยวใส่ก่อนนี่ไปลาไปแล้วไปลาไปแล้วสบู่อยู่าใส่กับเบิร์ก่ะเด้อไอสตาร์ทรถพ่อเอกเลมาครับสวัสดีครับเห็นจังไงยางพันกันอยู่้ เดินทางปลดครับโอ้มือีนลีโชคดีครับเดินทางปลอดไัยครับเฮ้ยเอาไม่ว่าเอาไม่ว่า สวัสครับโชคด,ดีครับบาคครับะครับคลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะครับพี่น้องออยลากระซรงอีล่าครับเรียบร้อยแล้วครับสวัสดีครับ